4 สินเชื่อกู้เงินด่วน ขอสินเชื่อถูกกฎหมายผ่านแอป ดอกเบี้ยไม่บาน การันตีไม่มีโกง ปี 2021 อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับ สวัสดีครับ เดือนนี้ก็เดือนมีนาคมนะครับ กำลังที่จะก้าวเข้าเดือนเมษายน หรือในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หลายๆคนนะครับก็จะมีวันหยุดนะครับ เตรียมกลับบ้านเตรียมไปท่องเที่ยวต่างๆ หลายๆสถานที่นะครับ วันนี้ผมเลยมาแนะนำนะครับแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในการกู้เงินด่วนนะครับเผื่อใครต้องการเงินช่วงนี้ที่จะไปหมุนในการใช้จ่ายต่างๆ ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้ผมก็ได้รวมแอปพลิเคชัน 4 แอปนะครับ เป็นการรวมแหล่งกู้เงินด่วน กู้เงินฉุกเฉินแบบถูกกฎหมายผ่านแอปพลิเคชัน ดอกเบี้ยยุติธรรมการันตีไม่มีโกงในปี 2021 นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ในช่วงโควิด -19 หลายคนที่ตกงานชักหน้าไม่ถึงหลังและขาดรายได้ สภาพการคล่องแทบไม่มีนะครับซึ่งมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับต้องหันไปพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ และก็มีคนอีกจำนวนมากนะครับที่ถูกหลอกซ้ำว่าจะให้กู้เงินด่วนๆแต่จะต้องโอนค่ามัดจำไปก่อน แต่ปรากฏว่านะครับการติดต่อกลับไปอีกครั้ง คนให้กู้ก็หายไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ขอรวบรวมเงินกู้นะครับการกู้เงินด่วนและสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ ซึ่งแน่นอนว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับความปลอดภัยของข้อมูลบุคคลนั้น ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับที่สำคัญการขอสินเชื่อนะครับก็ทำผ่านช่องทางออนไลน์ และแอปพลิเคชันได้เลยนะครับแค่ใช้ปลายนิ้วปัดไปปัดมานะครับเริ่มที่1นะครับสินเชื่อ Line BK นะครับก็คือ Social Banking รายแรกของไทย ซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่การฝากการโอนการถอนนะครับรวมไปถึงการขอสินเชื่อ ซึ่งการให้กู้เงินนี่เองนะครับทำให้ Line BK ได้รับความนิยมจากผู้ที่ใช้งานอย่างมากมาย ซึ่งจุดที่น่าสนใจคืออนุมัติไวรู้ผลทันที และไม่มีรายได้ประจำก็สามารถยืมได้นะครับ โดย Line BK นะครับเกิดจากความร่วมมือของธนาคารกสิกรไทย ซึ่งลงทุนผ่านบริษัทกสิกรวิชั่นจำกัดหรือ K-Vision และ Line ซึ่งลงทุนผ่านบริษัท Line Financial Asia นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับนายธนาโพกำจรนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกสิกรไลน์จำกัดกล่าวว่านะครับจากตัวเลขการปล่อยกู้กว่าล้านรายพบว่า 30% นะครับของผู้ที่รับการอนุมัติ วงเงินให้ยืมนะครับผู้ที่ไม่เคยมีสินเชื่อกับที่อื่นมาก่อน สอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทที่อยากให้ Line BK เป็นบริการนะครับทางการเงินที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ปลดล็อกข้อจำกัดให้กับผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำและไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับสำหรับวงเงินที่ให้ยืมนั้นนะครับนับตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน โดยมีอัตราดอกเบี้ยและระยะเวลาผ่อนชำระดังนี้นะครับตรงนี้จะดูรายละเอียดต่างๆนะครับที่ Line BK ได้เลย วงเงินให้ยืมพร้อมใช้ 20-25% ต่อปี กรณีจ่ายขั้นต่ำได้ทุกเดือนนะครับ และวงเงินให้ผ่อนชำระนะครับ 18-25% ต่อปี กรณีมีข้อกำหนดระยะเวลาการผ่อนตั้งแต่ 12 เดือนจนถึง 60 เดือนนะครับ และต่อไปนะครับ เงิน Thunder นะครับ โดยบริษัท SCB นะครับ อบาคัสจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกของธนาคารไทยพาณิชย์ โดยเงิน Thunder นั้นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการนำเงินไปประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งใช้ชื่อว่าสินเชื่อตั้งหลัก และวงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ยเทียบเท่า 2.75% ต่อเดือนนะครับ ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ 12 เดือนนะครับ ยื่นกู้ออนไลน์ รับเงินใน 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับ คุณสมบัติผู้กู้สินเชื่อตั้งหลักก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ หรือนะครับบุคคลที่จะกู้จะต้องมีสัญชาติไทยอายุ 20-57 ปีนะครับ บุคคลทั่วไปที่มีรายได้จากงานประจำหรืองานอาชีพอิสระนะครับ ต้องการเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพ เปิดร้านหมุนเวียนธุรกิจและอื่นๆนะครับ และที่3นะครับ ตัวที่ 3 ก็คือ J-Money นะครับ หรือ J-Money ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ J-Mart โดยสินเชื่อส่วนบุคคลนี้ เป็นการให้กู้ยืมเงินแบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันทั้งหมดนะครับทำผ่านแอปพลิเคชัน หรือยื่นเอกสารสมัครทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ และสามารถเลือกผ่อนชำระเป็นรายงวดงวดละเท่ากันได้ สูงสุดอยู่ที่ 60 เดือนนะครับ รายละเอียดนะครับจะเป็นวงเงินสูงสุดนะครับให้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้หรือ 500,000 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับเริ่มต้นที่ 18% ต่อปีนะครับ โอนเงินสดเข้าบัญชีที่ระบุไว้ในเอกสารการสมัครนะครับ ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันหรือหลักค้ำประกันนะครับ มีรายได้ประจำตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป อายุตั้งแต่ 20-55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และก็สุดท้ายนะครับตัวที่ 4 Dolphin Money นะครับ เป็นความร่วมมือของบริษัทได้แก่ธนาคารกสิกรไทย และบริษัทเซ็นทรัล JD FinTech จำกัดนะครับ ที่เป็นความร่วมมือระหว่างเครือเซ็นทรัลและบริษัท JD เป็นบริษัทค้าปลีกออนไลน์รายใหญ่จากประเทศจีนสำหรับสินเชื่อวงเงินพร้อมใช้ของ Dolphin Money นะครับ ให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ ส่วนดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี ระยะเวลาการอนุมัติอยู่ที่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับผม ตรงนี้ขอแนะนำก่อนนะครับ ก่อนจะทำการขอสินเชื่อทุกชนิด ควรตรวจสอบรายละเอียดบริษัทชื่อต่างๆ ที่ให้สินเชื่อได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อความมั่นใจก่อนทำธุรกิจทางการเงิน และป้องกันการถูกหลอกถูกโกงที่กำเนิดขึ้นในอนาคตนะครับ